จนวันนี้มันขึ้นมาเป็นแพลตฟอร์ม วันนี้เราคุยกันเนี่ยสิบกว่านาที ยี่สิบ นาทีนี้เนี่ยอยากให้ท่านเห็นมุมนี้จังเลยว่า จริง ๆ แล้วสิ่งสำคัญคือแพลตฟอร์ม
ฮะ
แพลตฟอร์มเนี่ยคือเป็นที่รวมของลูกค้า เวลาคนงงๆว่าแพลตฟอร์มแปลว่าอะไรอ่ะเพราะ
อืม อืมคือผมอาจจะรู้จักแต่รถไฟฟ้าอย่างเดียว Please mind the gap between train and platform อ๋อ plat platform
อ๋อนี่คือเราเรียนแบบพี่ตรงเหน่ง
จริงๆ <laughs> แต่มันมีแพลตฟอร์มคือคือมาอธิบายลำบากเหมือนกันอะตัวตัวแพลตฟอร์ม
เออแพลตฟอร์มแล้วผมเองก็พยายามที่จะพยายามสร้างความเข้าใจเวลาใครคุยเรื่องแพลตฟอร์มบอกจริงๆไม่มีอะไรมากแพลตฟอร์มคือที่รวมของลูกค้า
อืม
คนสร้างแพลตฟอร์มเก่งๆคือเอาลูกค้ามารวมกันเก่งๆ
ฮะแล้วลูกค้าก็ใช้ชีวิตอยู่บนนั้นน่ะ
เพราะ อยู่บนนั้นน่ะแล้วเสร็จแล้วจะดึงข้อมูลลูกค้าไปขายก็โอเคอยากจะขายของให้ลูกค้าก็โอเคอยากจะมาทำโปรโมทโฆษณาใส่ลูกค้าที่อยู่บนแพลตฟอร์มตัวเองก็โอเคคำถามคือดึงคนยังไงให้มาอยู่บนแพลตฟอร์มเราเยอะๆเพราะเราจะมีพลังมากผมยกตัวอย่างคุณเล็กว่ายุคนี้มันเป็นยุคธุรกิจแพลตฟอร์มเช่น
ฮะ อืม
Agoda
อ๋อฮะ
คือวันนี้เนี่ยธุรกิจ ในเรื่องของโรงแรมร้านอาหารหรือการท่องเที่ยวเนี่ยบางที Agoda มีพลังมาก หรือ booking dot com hotels dot com มีพลังมาก expedia dot com หรือถ้าเป็นจีนก็ต้อง Ctrip
อืม
ทำไมถึงมีพลังมากคำตอบคือเขามีลูกค้าอยู่ในมือครับ
อืม
มันไม่ใช่บอกว่าอ๋อเพราะว่าเขาเก่งแพลตฟอร์มเขาทำออนไลน์เก่งเขาทำโลโก้เก่งเขาทำแบรนด์เก่งไอ้นั่นเป็นเรื่องรองสิ่งที่เขามีพลังและต่อรองกับใครก็ได้คือเขามีลูกค้าเยอะ
อืม อันเนี้ยทำให้เป็นเป็นจุดประกายสำคัญที่ผู้ที่ทำธุรกิจในตอนนี้เนี่ยฟังจากอาจารย์เอกแล้วน่าจะปิ๊งนะคือทุกวันเราเราทำธุรกิจแล้วก็มีลูกค้าเยอะๆๆๆถ้าเราคิดแต่จะหาลูกค้าใหม่ๆๆโดยที่เราไม่รู้ว่าเอ๊ะแล้วลูกค้าเราเป็นใครกันแน่เขาชอบอะไรเนี่ยอันนี้พลาดนะฮะ
ครับ ครับทำได้ทั้งสองอย่างงั้นสองอย่างที่ต้องทำอย่างที่คุณเล็กบอกก็คือว่าอย่างแรกเนี่ยกลัวการพลาดไว้ก่อนของเดิมดีมีอยู่อย่าคิดว่ามันไม่มีอะไรเอาข้อมูลเก่ามาวิเคราะห์
ครับ
แล้วถ้าทำอย่างที่ท่านทำอยู่คือดึงลูกค้าใหม่เข้ามาเติม
ครับ
เนี่ยจะเป็นแพลตฟอร์มที่สำคัญทุกวันนี้เนี่ยต้องเรียนคุณเล็กจริงๆว่าอย่าง Agoda เนี่ยเวลาเขาไปคุยกับโรงแรมเนี่ยครับเขาสามารถโหดร้ายกับโรงแรมได้มากเลยนะ
อืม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 
ขอ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
โอ้โห
ครับโรงแรมก็กระอัก สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ฮะ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม
ฮะ
แต่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ จะได้ขึ้น Agoda นะ
อืม
โรงแรมก็บอกก็อยากจะให้แต่มันจะไม่ไหวบอก ไม่ไหวก็จะไม่มีลูกค้านะ
อืมอืม
ลูกค้าอยู่กับเราเยอะมาก
ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม แต่ว่าเราซื้อหมดเลยนะเขาจะมีอย่างนี้เลยนะครับคือขอลด
ฮะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราการันตีว่าเราซื้อหมดทุกห้อง
อ่าเราจ่ายนะ
ครับ
ฮะ
เราบอกว่าอ๋อ อย่างนี้ไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าสมมุติว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่มีกำไร
ฮะ
บริษัทที่มีลูกค้าเยอะอาจจะพูดถึงขึ้นถึงขั้นว่างั้นก็ไม่ต้องอยู่บนแพลตฟอร์มของเราแล้วกันนะ
โอ้โหอาจารย์ผมนึกถึงฉากในนะฉากนางร้ายที่เป็นคุณนายในช่องช่องมากสีอ่ะจะเอาไม่เอา
ใช่
<laughs> อะไรประมาณเนี้ยข่มขู่นางเอกอ่ะ
เพราะว่ามีอำนาจอำนาจสำคัญทางการตลาดคือมีลูกค้าแล้วเขาก็บอกว่าแต่เขาเนี่ยมาโหดร้ายกับกับโรงแรมก็จริงนะแต่ว่าเขาเนี่ยเอาการลดราคาหรือห้องที่ถูกลงไปให้มอบแก่ลูกค้าปลายทางไง
ฮะฮะ อืม อืม
งั้นเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคด้วยนะ
พูดดีจัง
โอ้อันนี้
ครับ
พูดยากเลยนะครับว่าตกลงเนี่ยอะไรยังไงดีแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วทำไมเขามีอำนาจในการที่จะบีบเจ้าของกิจการมากขนาดนี้คำตอบคือเขามีลูกค้างั้นแพลตฟอร์มเนี่ยสรุปง่ายๆเลยนะครับคือที่รวมของลูกค้า
ฮะฮะ อืม
งั้นไม่งั้นคุยกันไม่จบสักทีคุณเล็กก็จะมีแบบว่าแพลตฟอร์มมันจะต้องมีอัลกอริทึมอะไรบ้างแล้วมันจะต้องมีท่อ revenue ติดมาด้านไหนบ้าง เอ พี ไอ นี้ไปต่อกับ เอ พีไอนี้
อ่ะและแพลตฟอร์มกับ ecosystem อ๋อไปกันใหญ่
โอ้ต้องเอา
ที่รวมลูกค้าชัดๆเอออันนี้ดี
ที่ถึงลูกค้าครับแล้วก็จะได้จบไม่งั้นเนี่ยมันจะยากและทำความเข้าใจไม่ได้สักทีแล้วคนก็จะบอกว่าเอเลี่ยนแล้วก็ไม่อยากจะทำความเข้าใจด้วยฉันกลับไปอยู่ในโลกของฉันดีกว่า
ฮะ ฮะ กับ